จังหวัดลพบุรีจัดพิธีมอบเครื่องหมายรักษาดินแดนยิ่งชีพและเข็มอาสารักษาดินแดนสดุดีแก่ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติและส่วนรวมครับ ที่ห้องรับรองป่าศักดิ์ชลสิทธิ์ชั้นห้าศาลากลางจังหวัดลพบุรีนายอัมพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานในพิธีมอบเครื่องหมายรักษาดินแดนยิ่งชีพและเข็มอาสารักษาดินแดนสดุดีเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรแก่ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติเป็นส่วนรวมสมควรได้รับการยกย่องเป็นพิเศษสมควรให้ได้รับเครื่องหมายรักษาดินแดนยิ่งชีพจำนวนหนึ่งรายได้แก่นางจันกระเพาะต่อสุวรรณสินทวสินทวถาวร ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดลพบุรีนะครับและมอบเข็มอาสารักษาดินแดนสดุดีที่ทำคุณประโยชน์ต่อกิจการกองอาสารักษาดินแดนจำนวนหกราย ทั้งนี้กองบัญชาการกองอาสารักษาดินแดนกระทรวงมหาดไทยจัดสร้างเครื่องหมายรักษาดินแดนยิ่งชีพซึ่งเป็นเครื่องหมายที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้กองบัญชาการกองอาสารักษาดินแดนอัญเชิญพระปรมาภิไธยย่อพปรประดิษฐานบนเครื่องหมายและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเครื่องหมายแก่ผู้บัญชาการกองอาสารักษาดินแดนเพื่อมอบให้กับผู้บังคับบัญชาเจ้าหน้าที่กองอาสารักษาดินแดนและผู้ประกอบผู้ประกอบคุณประโยชน์ต่อกิจการกองอาสารักษาดินแดนและประเทศชาติเป็นส่วนรวมสำหรับเป็นเครื่องเตือนใจให้ตระหนักถึงภารกิจหน้าที่ในการรักษาดินแดนไว้ยิ่งกว่าชีวิต